สวัสดีวันปีใหม่ไทยจ้า สวัสดีวันสงกรานต์เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายยอก็ได้มีโอกาสนะคะ มาทำบุญนะคะ เนื่องในวันสงกรานต์ ประเพณีของไทยเฮาเนาะจ้าเนาะ คนก็มาหลายพอสมควรค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ <laughs> ญาติๆ พี่น้องกันนะคะ มาทำบุญ คนมาหลายอยู่เด้อค่ะพี่น้องปีนี้ ก็ได้มีโอกาสเนาะค่ะเนาะ ทุกปียายยอก็เฮ็ดงาน บ่ได้มีโอกาสมากลับบ้านค่ะเนาะ กลับบ้านที่ชัยภูมิเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ไปทำบุญชัยภูมิ ปีนี้ได้มาทำบ้านเจ้าของค่ะ ปีนี้บ่ได้กลับบ้าน ก็ได้มาทำบุญที่อ่างทองนี่แหละจ้า อยู่บ้านที่อ่างทองนี่แหละค่ะ อนุโมทนาบุญนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้ทุกคนนี่แหละค่ะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะนะ ประเพณีไทยเฮา ขนบธรรมเนียมเนาะ ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยเฮา <laughs> โอ้ย ยายยอก็เว้าผิดเว้าถูก <laughs> นี่ค่ะ ทำบุญนำกันจ้า บุญมาฝากทุกคนค่ะ คนหลายอยู่พี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศ ให้เบิ่งคนผู้คนเนาะ เพิ่นที่มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันนี่ละจ้ะ ยายยอก็เบิ่ง ให้เบิ่ง <laughs> คนหลายอยู่เด้อ ปีนี้มาเฮ็ดหลายอยู่ เฮ็ดบุญหลายอยู่ เด็กๆ น้อยๆ คนก็หันหน้ามาเข้าวัดฟังธรรมกันมากขึ้นเนาะค่ะเนาะ ก็ดีใจอยู่ เพิ่นก็สืบสานวัฒนธรรมไทยเนาะ สวัสดีปีใหม่ไทยจ้า ขอให้ทุกคนมีครอบครัวที่อบอุ่นเนาะจ้าเนาะ เล่นสงกรานต์ก็เล่นให้มีแบบสติเด้อค่ะเด้อ เดินทางกลับบ้านก็ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกผู้ทุกคนจ้า อนุโมทนาบุญนำกันค่ะ